โอเคสวัสดีรุ่นไทยสายปั่นทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่กับเกมมหาเศรษฐีครับเนาะในค่ายยูฟ่าเพลสตาร์นะก็ทุนวันนี้ผมมาที่ 1,000 นะทุกคนนะมาทุน 1,000 ทุกคนนะก็เดี๋ยวลองเล่นเกมแปลกๆดูนะครับเนาะส่วนตัวผมก็ยังไม่เคยเล่นนะทุกคนนะโอเคมาก็เดี๋ยวไปดูรายละเอียดการจ่ายกันดีกว่าสักเล็กน้อยทุกคนนะนี่ครับสัญลักษณ์การจ่ายของเกมนี้ครับก็มีปราสาทมีรูปอะไรต่างๆนะคนนะมีคูณ100คูณ30คูณ15คูณ40คูณ30คูณ20คูณ15คูณ10คูณ5แล้วก็คูณ5ทุกคนนะ รูปแบบการจ่ายนะเวลาเราเล่นนะครับเราแทงทุกคนนะมันก็จะจ่ายที่รางวัลคูณ2ปกติทุกคนนะนะครับเนาะรางวัลคูณ2ปกติทุกคนนะแต่ว่าถ้าจะให้มันจ่ายด้วยรางวัลคูณ100เนี่ยก็คือมันต้องได้สัญลักษณ์หลายๆอย่างทุกคนนะช่วยๆกันนะทุกคนนะโอเคนั่นแหละครับอันนี้เนาะ เป็นสัญลักษณ์อะไรเอ่ยทุกคนนะก็ผู้เล่นสามารถเลือกสกุลเงินและตัวเลือกการเดิมพันในพื้นที่เดิมพันหากผู้เล่นชนะเกมผู้เล่นจะได้รับรางวัลที่เกี่ยวข้องก็ เหมือนกับ เราเลือกตัวไหนไว้ครับเนาะเวลามันได้สัญลักษณ์อะไรเอ่ยแล้วมันวิ่งวนเนี่ยครับเนาะ มันไปตกที่ที่เราเลือกเราก็จะได้ครับประมาณนั้นทุกคนนะ แต่อาจจะติดตัวคูณด้วยนะนั่นแหละอย่างที่ผมบอกครับอาจจะติดแบบว่าคูณ100คูณ50คูณ40นั่นแหละครับเนาะประมาณนะครับทุกคนเนาะนั่นแหละแล้วก็สัญลักษณ์เดทินี่ครับทุกคนนะก็เป็นสัญลักษณ์กระตุ้นการอัปเกรดทุกคนนะมันอาจจะโผล่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็ได้ครับทุกคนเนาะติดตัวคูณทุกคนอาจจะเต็มช่องเลยก็ได้ครับเนาะแต่ว่ามันก็ต้อง ตก ตรงช่องที่เราเลือก ทีแรกเนาะนั่นแหละครับประมาณนะทุกคนเนาะ ผมน่าจะอธิบายเข้าใจเนาะแล้วก็อันนี้สัญลักษณ์ตู้สล็อตทุกคนนะก็เราต้องเก็บไอ้เงินเขียวๆนะครับเนาะให้มันเต็มเนาะพอมันเต็มปุ๊บมันก็จะให้เราไปกดตู้สล็อตทุกคนนะก็ถ้าเป็นสัญลักษณ์เดียวกันเนี่ยรูปภาพเดียวกันก็ได้คูณ50เท่าของ bet เดิมพันนะคนเนาะ แจ็คพอตเหมือนกันครับทุกคนเนาะสุ่มรางวัลแจ็คพอตให้เราครับเนาะสูงสุด50เท่าทุกคนนะรูปแบบเกมก็ประมาณนี้นะ โอเคมา bet สูงสุดอยู่ที่ bet 5ทุกคนนะแต่ว่ามันสามารถแทงเดิมพันรวมได้ครับเนาะมันก็เลยให้แค่นี้ ก็เดี๋ยวผมกดเอาตัวนี้ไปแล้วกันครับทุกคนเนี่ยครับเอาพวกสูงๆไว้ก่อนนะ ประมาณนี้ครับทุกคนนะแล้วก็ไปครับเล่นเลยครับทุกคนนะแค่นี้แหละ ง่ายๆทุกคนนะ <laughs> กดไปครับทุกคนนะ สวย ก็ถ้ามันเก็บชิปตัวนี้เต็มได้เราก็ได้เล่นรางวัลแจ็คพอตทุกคนนะแต่ถ้าเก็บเงินเต็มได้เราก็ได้เล่นตู้สล็อตครับทุกคนเนาะประมาณนะครับ เฮ้ยชิปเต็ม เอ้า ทำไมไม่มีตัวคูณลงมาเลยมีแต่ตัวอะไรไม่รู้ทุกคนนะโอ้โหมีแต่ลูกเหล็กธรรมดาว่ะเฮ้ย โอ้โหยังเบาทุกคนนะอุตส่าห์เต็ม โอ้เซ็งเลยครับทุกคนนะ ยังเบาทุกคน โอเค ก็ต้องมานั่งลุ้นเก็บแจ็คพอตใหม่แล้วครับทุกคนนะหรือไม่ก็ไอเนี่ยไอยอดเงินเนี่ย <laughs> ไปอัตโนมัติแล้วกันนะครับทุกคนนะไปครับขี้เกียจกดเองทุกคนปล่อย auto ไปเลยครับทุกคนนะมา คือรางวัลปกติมันคูณ2แล้วทุกคนนะก็คือ2เท่าของเราที่เราเดิมพันทุกคนแค่นั้นแหละเห็นไหมครับเนี่ย เราก็ได้เราแทงไว้เนี่ย10เหรียญก็คูณ2ก็เป็น20ใช่ไหมครับทุกคนนะเนี่ยเห็นไหม นะครับตัวรางวัลปกติที่เล่นก็คือ20อยู่แล้วครับทุกคนเนี่ย มันคูณ2นะแต่ว่าถ้ามันจะได้มากกว่านั้นก็คืออาจจะเป็นพวกเวลาเราตกตัวอักษรสีแดงนี้หรือสีเหลืองนี่ครับเนาะมันอาจจะได้มากกว่านั้นครับเนาะตามตัวคูณของมันครับทุกคนเนาะนั่นแหละ อายุ870ครับทุกคน ตอนนี้เราได้เห็นรางวัลแจ็คพอตไปแล้วครับทุกคนนะถ้าได้เห็นตู้สล็อตนี้ก็น่าจะ โออ่ะ <laughs> ทุนพันครับทุกคนนะกำไรพันก็ยังดีอ่ะหรือไม่ก็ได้เห็นทุกฟีเจอร์อย่างดีนะตอนนี้เราเห็นรางวัลแจ็คพอตไปแล้วครับรางวัลแจ็คพอตก็ นั่นแหละครับเนาะสูงสุดที่50เท่าเนาะแต่ตะกี้เราได้แค่5เท่า <laughs> ตอนนี้เหลืออยู่800แล้วครับทุกคนนะ ลุ้นเก็บเงินแล้วกันครับเนาะมันจะเต็มนะครับทุกคนนะ เฮ้ย เอาอยู่แล้วครับแจ็คพอตเต็มอยู่ดีก็เต็มครับทุกคนนะคูณ5มาแล้วครับทุกคนนะเอามาอีก5ทุกคนนะ โอ้ โอ้ไม่มาทุกคนนะได้คูณ10กว่าทุกคน400ก็เหมือนกับเรา bet 40ทุกคนนะคูณ10ก็400ทุกคนนะ ยังเบาทุกคนนะ แล้วบอก สูงสุด50เท่าเราได้แค่10เท่าเองไงครับทุกคน อะไรเอ่ยด้วยโอ้โหเป็นรถว่ะ ถ้าเป็นรถไฟนี่มันจะเขาเรียกอะไร เหมือนวิ่งเสกเงินป่าวะไม่รู้ครับทุกคนนะ เฮ้ย500สวยนี่ครับทุกคนนี่ครับทุกคน คือสัญลักษณ์อะไรเอ่ยครับทุกคนนะถ้ามันได้แล้วมันวิ่งไปตกตรงที่เราเลือกไว้ครับทุกคนนั่นแหละมันถึงจะได้ตัวคูณของมันนะทุกคนนะนั่นแหละครับเนาะเข้าใจง่ายเนาะเข้าใจง่ายไหมทีเนี้ยเข้าใจแล้วเนาะ นั่นแหละครับเนาะคือบางทีผมอธิบายก็อาจจะอธิบายไม่เข้าใจทุกคนนะต้องได้เห็นภาพทุกคนนะ คือถ้าตกสัญลักษณ์อะไรเอ่ยอ่ะใช่ไหมครับเนาะตัวสีแดงอ่ะแล้วถ้ามันวิ่งมาปุ๊บไปจอดตรงที่สัญลักษณ์ที่เราเลือกไว้อะพวกคูณ100คูณ40เนี่ยนั่นแหละครับมันถึงจะมีถึงจะติดตัวคูณของมันเนาะอันนี้ก็คือคูณ8เนี่ยอันนี้เราไม่ได้เลือกทุกคนนะมันเลยไม่ได้ไหม เงียบเหงาอะ 1,400ไว้ก็มีกำไรนะ ชิปหาย <laughs> เงินมา เฮ้ยจะเต็มแล้วอะแต่ยังไม่เต็มทุกคนมันเต็มช้างวะ ขอเห็นเนอะจริงได้เห็นตัวนี้ผมเลิกเลยอะจริงอะ แต่ว่าน่าจะยากว่ะ เงินอีกแล้วครับทุกคน เฮ้ยอีกแค่2 อันนึงอะ โอ้ยฝั่งนั้นมีปะวะมีแต่คูณที่10ของเราครับตรงปะเนี่ยฝับหยุดดิโอ้โหเลยเอ้ยได้100โอเคได้อยู่ครับทุกคนมีตรงอยู่วะตรงที่เราเลือกอยู่วะ อีกแค่2 อันทุกคนนะเงินอีกแค่2 อันเราจะได้เล่นตู้สล็อตครับทุกคน อุ้ย500สวย1,800ไปแล้วทุกคน เงิน สวย เอ้ยเต็มแล้วครับมาเนี่ยครับทุกคนนะได้เล่นแล้วครับทุกคนนะกดไปดิ ภาพเดียวกันนะเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห ไม่ได้ทุกคน360ถ้าเราได้รูปภาพเดียวกันเหมือนกันนะได้คูณ50 เท่าทุกคนนะ นั่นแหละโอเค ประมาณนี้คนรูปแบบเกมนะโอเค พอดีกว่าทุกคนนะก็ถือว่ากำไรก็ประมาณนี้กันเนาะสำหรับเกมมหาเศรษฐีทุกคนนะในค่ายยูฟ่าเพสตาทุกคนนะก็ทุนประมาณ 1,000 ก็กำไร 1,000 ทุกคนนะแล้วก็รูปแบบเกมก็ฟีเจอร์ทุกอย่างก็เห็นหมดแล้วเนาะอาจจะงงๆหน่อยครับทุกคนนะแต่ก็พอเข้าใจได้ครับเราเล่นไม่ยากครับทุกคนโอเคปะแยกย้ายดีกว่าครับวัยรุ่นขอบคุณทุกคนที่รับชมครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าก็สวัสดีครับ